สวัสดีครับไอ้น้องสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกแล้วเพชรภูดิน กับช่อง ไดม่อน ชาแนล นะครับ มื้อนี้ได้ปลาตัวเยอะมาพี่น้องเอ้ย น้องมันไปตกปลามามันเอามาเฮ้อ ปลาที่อร่อยที่สุดในเกาหลีเขาว่ากันว่า <laughs> เดี๋ยวเลยอยากมาลองซิมเบิง ว่ามันเป็นสิเหลือนะพี่น้องเอ้ย ปลาแบดปลาแบด นี่ดิไอ้น้อง ประมาณสองโล ก็เลยมานั่งเผาทำคลิปก็ก่อนปานไอ้น้องเบิ้งนี่ อยู่บ้านเฮามันบ่มีเด้ปลากินเนื้อนี่ เขาว่าแซ่บที่สุดนำเกาหลีเลยเด้นี่นะ มามามาเผากินนำกันได้น้องเด้อ เผาคือปลาคอนี่แล้วเยียบเกียร์เผาโลด เออ ทาเกียร์เผาโลดไอ้น้องเลย ลองเบิ่งซะก่อน เอ้อเอา <laughs> คือเก้าครับคือเก้าหาแนวกินแรง เจ้าของเตะตะบอลพันมันยินตะเบสพัน ไอ้น้องเลย เอาลองเบิ่งก่อนนะบ้านนี้ มาไอ้น้องโตลมหนาวคือเก้ามือนี่ เผาป่าโตลมหนาวมือนี้ก็ได้มือนี้ลมบ่แห้งปานเลยมือนี้ ธรรมดามือนี้อากาศธรรมดาก็ประมาณ สิบห้าองศา ธรรมดา เอาบัดเผาแล้วซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยจึงกินเบิ่งเบิ่งมานี่ไปพอกันน้ำกินเด้อเอาไป มาครับไอ้น้องบาทนี่ปลาสุกแล้วนี่ ปลาแซ่บที่สุดของเกาหลีสุกแล้ว ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเกาเลียแท้ ย่างหอยมือก่อน ให้น้ำจิ้มแจ่วอันนี้ให้ได้ ข้าวเหนียวก็คักอยู่ ก็มีข้าวปุ้น ผักลวก นี่ผักเกาหลีผักซีกุมซีนี่เอามากินกับลองเบิ่ง มันน่ะแซ่บซ้ำเลย เอาลุยไอ้น้องเอ้ยป่ะนี่ ข้าวแรงเด้อนี่ อืม ฟาดมันก่อน อืม ปลาแซ่บที่สุดนำเกาหลีเด้อนี่เขาเอิ้นปลาแบดปลาแบดหั่นน่ะ สองโลตัวนี้ กินบ่หมดดอกไอ้น้องเอ้ยมันตัวเยอะโพด กินบัดไอ้น้องเบิ่ง คือเก่าเด้อไอ้น้องเอ้ยมักก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามมาค่อยได้เด้อ มักบ่มักก็กดติดตามเฮ้ยเด้ เอาไอ้น้องเอ้ย ผักลวกครับ กับเจียวบ้านเฮา อืม อืม ลองกินผักกับเจียวก่อน อืม ผักขนาด โอ้ยกำลังฮ้อน ขึ้นจากไฟเมื่อเมื่อ กินผักท่า ตอนนี้อากาศก็ประมาณ สิบองศานี่แล้ว ไข่ย่างนึ่งยามหนาว ยุงมันบ่ขบ อืม ชิมมันก็เด้อ อืม แซ่บอีหลีไอ้น้องเอ้ย จักเว้าบ่ออกบ่คิดบ่ถูกว่า จักมันคือปลาเตยอยู่บ้านเฮา เนื้อมันมันแซ่บอยู่ เป็นประเภทปลากินเนื้อ มันปลาแบดเนี่ย ไม่ใช่หลายบ่มีข้าวเหนียวไอ้น้องเอ้ย ก็บ่ได้คิดว่าน่ะกินเนาะ น้องมันไปได้หมา เพราะเราเฮอ มักจะคลิปก็เราเฮ็ด อืม กับซีฟู้ดก็คืออยู่ มาว่า คักคักคัก คือขนาด อ้าวมันละแซ่บแท้ๆ กินข้าวปุ้นแทนข้าว อืม คล้ายๆสไตล์ปลาพวกปลานิล ก้างบ่ค่อยมี ก้างน้อยบ่มีนะมีแต่ก้างเยอะเนาะ ก็เปรียบเทียบซื้อปลาแต่อยู่บ้านเฮาก็ได้ จังแซ่บขนาด เหยียบเกียร์เผา อืม อืมผักชีกำสีนี่อยู่ไทยก็มีเพิ่นปลูกอ่ะ แต่บ่จักว่าอยู่ไทยซื้อเต๋อ ปลาตัวหาวตัวนี้ก็กินได้น้อยเดียวเองเนี่ย หอม สุกเมื่อกี้นี่เนาะ อืม คักขนาด อืม มื้อนี้ได้ผักลวกมื้อนี้ ลองห่อมันกันเด้อบัดนี้ ลองห่อมันก่อน ลืมมาบ้วงมา นี่ละ นี่ ห่อแบบบ้านเฮาเลย แจ่วบ้านเฮา อ่า อืม แค่คนหน่อยไอ้น้อง มันจะแนวคักคัก พอนั่งเผาจะบ่ายสามครึ่ง ห้าโมงเลยเนี่ย ส้มยากอีหลี มันมีค่ายเด้นี่ ให้ไปซีดเบ็ดเอา ปลากินเนื้อ อืม เป็นเลิกพี่น้องทางบ้านเฮา สบายดีกันอยู่ แต่หนาวคือกันเลยแล้วเนาะกับอยู่เกาหลี เกาหลีแล้วมันหนาวแล้ว หนาวคักหนาวอีหลีอีหลีหนาวพวกหนาวเลียอีหลีเด้อ คือเก่าเลยน้องเอ้ย เมื่อนี้ผู้เลิกคิดตือบอกอะ นึ่งปลา กับแจ่ว แจ่วบ้านแจ่วปลาแดก นึ่งปลาแจ่วปลาแดกลวกผักเอาน้องเอ้ยเมื่อนี้ อืม ผักกาดผักกะหล่ำนึ่งไปอืม มันแค่เปาะ ถ้าซื้อปลานิลมานึ่งจากโต เออ กินบ่หมดเยอะอยู่ปลานี่ สองโลกว่าพุ่นล่ะนี่เบิ่งทรง อันนี้กับซีฟู้ดอันนี้ อืม นี่ซีฟู้ดตัวเก่า อืม การน้ำจิ้มมันเหลือกระแซบ อืม เน้นผัก เจียวแซ่บขนาด เน้นผัก อืม เนื้อบ่ปานเลย เน้นผัก มันได้มาหลาย อีกปลาชนิดนึงอัน เขาเดินปลาดาบเขานอนลาบอย่างเดียวลองลาบปลาดาบเป็นน้องกินมันก่อน อืม มื้อนี้กินปลาแบ๊ะก่อนมื้อ ปลาที่อร่อยที่สุดในเกาหลีว่าเป็นปลากินเนื้อเหรอ เนื้อความพันเว้าแท้ๆ เนื้อบ่แข็ง มันก็คล้ายๆปลานิลอยู่ในเนื้อ จังแซ่บกว่าปลานิลจักหน่อย คล้ายๆเนื้อปลาซีพีนะ จังแซ่บก่อน ตอนนี้เกาหลีก็ห้าโมงแล้วเด้อห้าโมงแล้วนั่น กินข้าวอิ่มก็อาบน้ำนอนแล้วเนี่ย คักขนาด ผักก็ได้มาเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นเนี่ย พี่น้องพนำมาฝากมาต้อน อืม อืม ขอโทษขออภัยหลายได้น้องเอ้ย เฮ็ดให้ยากนำ ไปไปมื้อแลงกัน เพื่อว่ามันจะกินก็ ซื้อปลานิลมาจากตัวบัว บ่เผาเก้ามันนึ่งแหละไอ้น้องเอ้ย นึ่งเฮ็ดแจ่ว ตำแจ่วปลาแดกกินกับข้าวเหนียว ข้าขนาด ค่อยไปนึ่งข้าวเหนียวกินข้าวปูนค่อย อืม หายากอยู่ได้ป่านี่ เพี่มันกินเบ็ดนี่ เขาเคยไปตกยุกก็ได้ตัวน้อยๆนึง รอบก่อน จะสามเดือนที่แล้ว อันนี้สองโลกว่านี่ เขากินจนเบี้ยแล้วบุเข้าอันมักกันไปซีดเบ็ดนะ โอ้โห มากกว่าเตะแต่ฟุตบอล มันก็ไม่ได้กินจากเฮียแล้ว อืม เนี่ย คือตือบอกกันแนวนี้ละ กินแต่สีแต่ไข่ไม่ได้กินปลาจากเทีย อืม ได้กินมื้อนี้แล้วคือแซ่บเด้ ไข่แซ่บเด้ เนี่ยเขามีอยู่บ้านเฮาคือนะคักปลาเนี่ยเป็นตะข่ายดีขนาด เขาอยู่เกาหลีเขาบ่เฮอลงนั้น มองลงตะลือเนาะ แนวดักปลานะเขาใส่เบ็ดอย่างเดียวเด้ เขาใส่ฝีมืออย่างเดียว แต่ก็บ่รู้ดอกว่า บางทีเป็นน้ำมอง แห่ก็เบอร์หลง ทีแรกว่าเรานั้น น้ำจิ้มซีฟู้ดราดอะนะก็เลยคิดไปก็มาโอ้มีซ่องแก้วก็ การน้ำจิ้มซีฟู้ดราดก็ อีกแก้วนึงก็ ก็ไม่ได้กินบัวว่ะ แล้วมากินก็คือแก้วนั้นเขาเรียกบ้านเฮาแล้ว อ่าคำ ถ้ามีข้าวเหนียวมันก็ ข้าวโคตรทะเลว มามาไอ้น้องไปซื้อปลามานึง อ่าค่าขนาดนี้เนี่ย อืม อืม เนาะ อืมเขาเรียกปลาแบดอันนี้อยู่เกาหลี ชั่วโมงกว่าคอยนั่งยางเมื่อกี้เนี่ย มันฟ้าวกินนี้ ก็แม่นเตือดิ หนาว <laughs> มือจะเสียกินยาวคอยลด ยามฮ้อนพันยุง ถ้าได้กินอยู่เนยเหียนมันบ่ได้บรรยากาศ อืมถ้ากันนะ แต่แต่มาอยู่เกาหลีสี่ห้าปีนี้ แล้วก็ได้กินได้นี่นะ ได้กินตัวเยอะหรอกวะ ตัวน้อยก็ได้กินเท่เดียว อืม เนื้อเนอะ จักบ้านเฮาบ่เอิ้นป่าเตยจักมีบ่มีเด้อ อยู่ประเทศไทยอ่ะเพราะว่าบ่มีใครว่า มันแต่หิมะลงแล้วพากันอยู่ได้เนาะ น้ำเป็นน้ำแข็งเมิดกันอยู่ได้อยู่ ถ้าหาซื้อพันธุ์พอนึง เขาไปเลี้ยงอยู่บ้านเฮานี่คักก็น่าเด้อ ผู้หรือยากก็ได้แต่สอบมาที่งานเกาหลีแล้วจึงได้มีกิน จากประเทศอื่นมีหรือบ่เด้อแต่ว่าอยู่ข้อยก็บ่ได้ศึกษาข้อมูลของปานเหลือ เรื่องปลานี่นะ แต่ซื้ออีหลีมันคนเกาหลีเอิ้นว่าปลาเดือก็ยัง บ่จัก แต่ว่าคนไทยพาเอิ้นปลาแบดก็เลยเอิ้นปลาแบดน่ะพานะ เพราะว่าเพื่อความแซ่บก็ แม่นความพัน แม่นความพันเว้า อืม คักแล้ว อืม มาปีที่ห้าจึงได้กิน เสาสะบ่เตะบอลไปห้าสิบเบสสะบ่นี่ <laughs> แต่ผักอันนี้มีอยู่บ้านเฮา แต่เกาหลีก็เอิ้นผักชีกึมซี แต่บ้านเฮาบ่จักผักตึก กินง่ายอยู่ง่ายพออิ่มระยาแต่ละมื้อ กินพอจะคล่องยากกินพอจะคล่องอิ่มแล้วยาเด้อพี่น้องเอ้ย กินแล้วไล่เปลียงเงินเปลียงทอง ว่ากินแต่แจ่วอันปลาแดกลืมซีฟู้ดเลย <laughs> เนี่ย อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับตำแซ่บๆนี่กินกับเตยกระแซบเนาะ อืม อ่าผักก็หมด ข้าวปุ้นก็หมด อืมแล้วจะสี่กิมซี ปลานิลว่าเอาปลานิลมากินมันแพงโพดปลานิลก็ได้โลละ สองหมื่นพู้นน่ะโอ้ก็โลสองหมื่นก็ซื้อเป็ดมาลาบดีกว่าค่อยน่ะ โลสองหมื่นวอน เนื้องัวมันโลละหมื่นหกนึง เนื้อมาก้อยหั่นน่ะ อ่าปลานิลท่านแพงก็เนื้อว่ะ ไอ้น้องมัน อิ่มแล้ว ไปแล้ว กูเลยเบิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอยได้เด้อ แล้วก็จังห้าแนวมาปั่นกินอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ